สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวกวักมรกต กอนี้นะ เพื่อนของเราบอกว่าอยากจะได้แบบมีหัว แบบมีหัวใหญ่ๆ กอนี้นะคะ หัวใหญ่กอใหญ่ ราคาที่ขาย 950 บาทรวมส่งนะคะ พร้อมเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอหางดงค่ะ คุณอรุณรัตน์นะคะ เป็นเจ้าของกวักมรกตต้นนี้ค่ะ